มันเห็นเราเปล่าวะมึงว่ามันเห็นเราไหม
ตึกใหม่มีปะ
ไม่น่าเห็นเลย
ตึกใหม่มีปะ ตึกใหม่มีเปล่า
ตายหนึ่ง
ไม่รู้ครับ
ตายหนึ่งสองชั้นตัวหนึ่ง
ตึกใหม่มันดันมาบ้านบ้านแดงหนึ่งแล้ว
สองชั้นตัวหนึ่งละ
เว้ย พื้นตรงนี้ก็จบแล้วไอ้เหี้ย
โซโล่ใช่ไหมเนี่ยพี่
ฮะ
โซโล่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อ่านี่ร้องโซโล่
อ้าวไปเหรอ
ว่า คนน้อยตายมีแต่พวกพี่นั้น มีแต่เด็กที่แบบเล่นกันฮาๆแบบอารมณ์แบบชุดคุณภาพไปไป
คุณภาพลงโทษไอ้เหี้ย
คุณภาพอะแบบนับหนึ่งสองสามขึ้นไปปุ๊บไม่เจอใครเลยกูตายคนเดียวอะ <laughs>
เดี๋ยวผมมาหนึ่ง
เออเออ
ไอ้เฟรมเนี่ย
เออเออ เฮ้ยมึงว่าหลังเราเกิดปะวะทำไมเซิร์ฟมันเด้งๆวะ โอ้ยหินสามเต็มเลยเฮ้ยหินสามแก๊งร้อนไอ้เหี้ยแก๊งร้อน
วิ่งกันเป็นหนอนไม่ห้าตัว
แข็งเลย
เฮ้ยเหี้ยห้าตัว
มันทำคลิปแน่เลยว่ะกูว่ามันทำคลิปแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวปังหัวแม่งเดี๋ยวปังหัวมิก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 
มันทำคลิปทำคลิป
รอรอรอ
เอาตัว
เฮ้ย
รอ
ไหนบอกนะ
มันทำคลิปมันทำคลิป
เอาเลยป่ะมิก มันยิงได้แล้ว
ตายสอง ตายสาม ตายสี่เฮ้ยยังยัง
โอ้ยวะ
เฮ้ยมันดันแล้วมันดันแล้วสองชั้นดันสองชั้นดันดูสองชั้นไว้ด้วยดิ
เห็นแล้ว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 
เออเออดันไว้ยิงได้ยิงเลย ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยมีคนเขาเขามาทำคลิปแบบว่าเขาแต่งตัวไก่วิ่งมา
ทำคลิปทำคลิป
เออเหี้ยจี้ว่ะ หลังนั้นหนึ่งตายหนึ่ง เออสู้ไปสู้ไปพวกเราสู้ได้อยู่แล้วเฮ้ยอูมาอูมาเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อู่มาอู่
ไอ้แก๊งตัวไก่ไปไหนหมดแล้ววะไอ้แก๊งตัวไก่อะ
หลังโล่ตวง
ยิง ยิงจนกว่ามันจะไม่ลงนะจำไว้
ยิงหลังโล่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ใครใช้ปืนกลกูเองก็ได้อืมกูนั่งเคาะเอง
ทองดักตรงนั้นแหละตาทอง
ขอโล่ไอโมขอโล่ที
ดักไม่
อย่ายิงผมเลยครับ
มาทำคลิปเหรอครับ
อย่ายิงครับมันวิ่งเล่นครับ
ดันไหมดันไหมมันจะดันไหมมึงว่ามันดันไหม
ไปดิมิกมันวิ่งแล้วนะ
ไม่พี่ไม่พี่ไม่ได้มองพี่ดูตัวอื่นอยู่แป๊บนึง
เอา
พี่ดูสองชั้นเนี่ยสองชั้นมันจะดันก็ไม่ดันน่ะ จะไม่รีบเติมเลยจะไม่รีบเติมเลย
ครับผม
เฮ้ยเสียงตีข้างล่างไม่ใช่พวกเรานะเนี่ย เฮ้ยเสียงตีข้างล่างไม่ใช่พวกเราพวกเราไม่มีใครเหยียบหญ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเรา stream อยู่ เรา stream อยู่
กดปั๊มยาไม่ติดเลย
ตายหนึ่ง ตายเหรอแบงค์ตายเหรอ
พี่ดูผมโซวิวมาก
stream อยู่เขาบอก stream อยู่
อยู่อยู่มันอยู่กำแพง
เออตาย
กำแพงพีดีกำแพงพีดี
กำแพงพีดีมีเหรอ
มีมีรั้วพีดีสองตัว
สวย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 ทำดีเว้ย
รั้วรั้วพีดี
มันกำลังขึ้นขึ้นข้างหน้าแล้ว
สองตัว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตายหนึ่ง
ขึ้นแล้ว
ตายตาย
สวยสวย ดันไม่ได้หรอกพี่นั่นอยู่
ไม่รอดว่ะ
มันตายมันตายป่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ถ้ามันไม่มีทนายอะไงมันก็สู้ไม่ได้หรอก
ไอ้มีดีเอ็กผมขอหนึ่งดิ
ผมมีผมมีนี่นี่นี่เอาที่พี่เอาที่พี่
เล่นฟีฟ่า
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยหลังกำแพงอะเพื่อนมันจะลูดอะเนี่ยบ้านเนี่ยหลังหลังข้างพีดีเนี่ย มันนอนอยู่อะเพื่อนเนี่ยบ้านเนี่ย
ตรงไหน
ไหน
บ้านหลังเนี้ย มันนอนอยู่ข้างบนหลังคา
มาเอาตัวทีอะนะ
เออเนี่ย
ตาย
เออ
สู้อะ
ยันไว้พวกมันตายเยอะแล้วพวกมันตายเยอะแล้ว
มีใต้พีดีตัวหนึ่ง
พี่ไปเยอะแล้วการใต้พีดีหน่อย ของเยอะมากเลยเนี่ยมันตายเยอะมากเลยพวกมันอะ
ใต้พีดีอยู่ไหนวะ
แม่งจบไปพี่หน่อยดิ
ไหนอยู่ไหนยังหากันไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่มีใต้พีดีอ่ะ
ไม่มี
มันอาจจะมีก็ได้
มันตายมันวิ่งมาตายนี่
ตายฮะ มันดินเกินอีกหนึ่ง ไอ้ยักษ์ไอ้เหี้ยมันมาทำคลิปโคตรฮาเลยว่ะแม่งวิ่งเป็นขบวนเลยเหี้ย
แล้วตายหมดเลย
ถนนถนนดินตัวหนึ่งถนน
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วถนนดินแล้ว แม่งหมดว่ะไอ้เหี้ยพี่ยิงอะไรวะมัน พี่ไปเชิดกล้องอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่ะ
ไอ้ที่นั่นมันขึ้นทางไหนวะบ้านบ้านตัวทีอ่ะ
ขึ้นทางกระสอบทรายที่เราทำไว้เลย
market
market มีเหรอ
market มาหลัง market
โอ้โหทุกทางเลยว่ะตอนเนี้ยเราโดนทุกทางเลยว่ะ
เข้าไปหลังเลยตลอดแล้วตัวตัวตัวจ้อนพี่ตัวจ้อนตัว
โอเคพี่ไม่กลัวหรอกนะ
ใครใครใคร
ตาย
เหลือ
ตรงไหนตายโมสวย มีมีมี
เฮ้ยตายไปแล้วนี่
ตรงไหนด้านตรงไหนด้าน
ตายโอ้โห
สวย
เนี่ยโดนทนายยิงอ่ะ หงายอ่ะ
ใครมีซีแม็กเหลือๆมั้งครับ โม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 
จะได้ยิง เอาไปหกห้า
แป๊บนึงแป๊บนึงโมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อน
เอาต้นไม้ต้นใหญ่เลยดิแบงค์ แบงค์ตัดต้นไม้ต้นใหญ่พี่หน่อย
ผมไม่มีโล่ ไม่มีโล่อะ
ไม่ต้องงั้นก็ไม่ต้องไป
เฮ้ยมิกข้างในอยู่ไหนอะ
ตายตายตายต้นไม้ต้นใหญ่ตาย
ต้นไหนอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันรู้กูจะจ่อยิงกูไม่ตายเลยนะที่มันขึ้นมาบนทีพีดีนะ
กระเป๋าดำผมหายไปไหนวะ
ไม่รู้ว่าแต่ผมยิงมาเยอะมากตอนเนี้ยของมัน
เฮ้ยทนายมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยน่าไกล
เฮ้ยมันเอาตอนไหนมาแล้ว
นู่นเข่าเซฟอะพี่
แป๊บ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 พี่มีกล้องอยู่พี่ส่องก่อน ไอช็อตส่องกล้องกันแหละของดีแหละ
ไม่มีซีแม็กให้กู
ใครเอาเข็มบอกผมนะผมมี
โอเคโอเค แล้วพี่ยิงถ้าพี่ยิงสไนแต่เอาท็อปหายหน่อยท็อป เอากล้องไปเอากล้องไปหาพี่หน่อยหาพี่หน่อยกล้องไปหาพี่หน่อย เนี่ยของแม่งเยอะมากเลยนะเว้ยท็อปถ้าเราจบได้เนี่ย พี่ว่ามันไม่
ๆก็ดู
โมโม
เติมอ่ะ
เรายิง
โมโมโม
พี่ว่ามันไม่เติมอ่ะ
ครับ
ยืมยืมซีแม็กหน่อยมีปะ
ยิงไปแล้วเมื่อกี้
ไหนวะ
ตรงที่พี่ยืนอะ
ไหนไหนมีมี
เฮ้ยมีมีในบ้านเขาเฮ้ยหลังเข้า ตายหลังตาย ไปไปโม
หกสิบนัดมั้งนั่นอ่ะ
ไอโมงี้เราเราต้องโดนรูดหลังแน่เลยว่ะเนาะ ช่างมันเถอะ
ปั๊ม ปั๊มเกิดอีกปั๊มเกิดอีก
วันนี้มันวันแจกของ
พี่ผมเจอบังเกอร์อะตึกนู้นนะไอ้เขานู้นอ่ะ
ไหนไหนบังเกอร์ไหนแล้วไงชี้ชี้ชี้
ของ ของเยอะมากมันมาเก็บของบ้านสองชั้นก็มี
นู่น
บ้านสองชั้นแล้วก็ชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
แต่ไม่รู้มีคนบ้างนะ
มันยิงเราไม่ตายหรอกพี่ไม่กลัวเลยตรงนั้นอะ นี่พวกเราไม่คิดจะกระจายจุดกันเลยเหรอ
มีหลังเข้าหลังเข้านะ
เฮ้ยไปกันหลังกันบ้างดิ ขอคนนึงตาเม่นไปตาเม่นไปอยู่ในบ้านไอ้นั่นปะ
แม้ทางคนอย่างเธอ
ตาเม่นไปอยู่บ้านตู้เย็นให้ผมหน่อยดิตาเม่น
ได้ได้ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เอง
เออตาแบงค์สูตรเดิม หนอนดินตาไหนบอกไม่รู้ว่ะเกิดมาปุ๊บวิ่งไกลเลย
บ้านตู้เย็น
บ้านตู้เย็นไม่ใช่บ้านตู้เย็นตรงฟิกเฮ้ยมันนอนยิงอุ้ย เฮ้ยกูตาย
ต้นไม้ต้นไม้